เดี๋ยวเพิ่งทำใจก่อน
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่องคิดสนุกมาแล้
ช่องคิดสนุกมาแล้ว
ว วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกม
อมน้ำ
อมน้ำกันค่ะ แล้วก็จะอมน้ำทั้งหนูแล้วก็ทั้งพีมนะคะ แล้วก็จะเอาอันนี้นะคะมากั้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะพอเอาออกนะคะ แล้วก็ห้ามหัวเราะค่ะ ถ้าใครหัวเราะแล้วก็บ้วนน้ำออกมาคนนั้นจะแพ้แล้วก็ต้องโดนปะแป้งค่ะ นี่นะคะเราเปลี่ยนที่แล้วนะคะเพราะว่าตรงนั้นนะคะเขาตัดหญ้านะคะ เสียงมันดังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันใหม่เนาะเดี๋ยวนะขยับก่อน
อมไว้อมไว้ห้ามวนนะห้ามวนนะ เอาแก้วน้ำมาก่อนนะ อ้าว
หืม
มองหน้าหนึ่งสองสาม ใครก่อน แอร์เอาโดนปะแป้งเลยครับ
ว่า ถือ
ไหนแป้งอยู่ไหนอะ นี่ไงแป้งเอาแป้งปะก่อน
อยู่แล้ว
กินเลย
ให้พี่เอาแป้งปะหน้าเจ๊แอร์ก่อนแอร์เอาแป้งมา
เปื่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็แห้ง
อ้าวเทใส่มือป้านาเลย
อ่ะ
ป้านาเจ๊แอร์ ทำโทษอู้
ว้า
แอร์มือเอาหันหน้ามาทางกล้องหันหน้ามาทางกล้อง หันหน้ามาทางกล้อง
เดี๋ยวเพิ่งทำใจก่อน
หนึ่ งสองสามสาม
เจ็บหัวไหม
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ดู
โอ้ยโอ้ยอีกรอบนึงอีกรอบนึงเอาอมน้ำ
อาบน้ำเลย
อมน้ำอมน้ำ เอาเออม
เหมือนอยู่ในหิมะเลย มันโตขึ้นตามองขาวๆอ่ะ
เอากระดาษปิดหน้าแล้ว เอาแก้ว เอาแล้วเอาแล้วไอ้นิ่งครับนิ่งครับ ทุกคนนิ่งครับ เหมือนจะมีคนไม่ไหวแล้วครับ เหมือนมีคนจะไม่ไหวแล้วครับ อีกแล้ว โดนทำโทษกันเลยครับโดนทำโทษเลย
คืนเลย
อ้าวพิมพ์
แป้งออกจาก
หันหน้ามาทางกล้องด้วยหันหน้ามาทางกล้องด้วย
เดี๋ยวเพิ่ง
หนึ่งสอง สาม
I believe I can.
ดูสภาพหน้าของ ตอนนี้
โอ้ ยังก็อยู่ในหิมะ หิมะดูตัวดิโอ้โหขาวเลยไม่ดำเลยเนี่ยขาวเลย โอ้ เอาซะขนาด
ไอ้พิมพ์มันอยากเล่นเนี่ย
เดี๋ยวไปหาผ้ามาเช็ดเลย เอาสลามนี่ เอาสลาม
เอาแค่นี้เหรอ
ฮะ แค่นี้แหละ
ตื่นมาก็มีเมย์ พิมพ์ตื่นแล้วพิมพ์ไม่ได้ทาแป้ง
หันหน้ามา
ไหนพิมพ์ทาแป้งยังพิมพ์อาบน้ำพิมพ์ทาแป้งยัง ไหนพิมพ์ไหน
หันหน้าไป
พิมพ์ไม่ได้ทาแป้ง เอดูหนาเอดูนะ
ก็เป็นเกมสนุกสนุกนะคะก็ รอที่นี่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง kids snook ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ของหน้า
ทำหน้าเนี่ย
เหมือนผีเลย
เนี่ย
อะไรนะพิมพ์
เหมือนผี
หนูอ่ะ
มันผี
หนูอยากย้อมผมสีเทาใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องย้อมเลยเนี่ยเทา โอ้โหดูดิ
แป้ง